มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นก็คือโทรไปว่าจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลคือค่าคลอดเท่าไหร่ไหมแบบเนี้ยฉันเป็นคนโทรไปเอง มันด่าแม่ฉัน ด่าว่าเย็ดแม่มอะไรประมาณนั้นแหละ ไม่ใช่ลูกกูที ไม่กูรับผิดชอบพรือเหรอ อันนี้พ่อพูดนะ กูไม่รับ แล้วก็แม่ของฝ่ายชายพูดสวนเข้ามาในโทรศัพท์ว่า ถ้ายายรับอ่ะ ก็เดี๋ยวรอให้เกิด ต้องขอไปตรวจ DNA ก่อน แม่ผัว ไม่ใช่แม่ผัว คือประมาณย่า ย่านกขุ้มอะ แต่เราก็ไม่ได้รับเป็นย่านะ ฉันบอกไม่มีค่าพอจะเป็นย่า อารมณ์เหมือนในหนังมัน ฉันตัดสายทิ้งเลยบอกพอแล้ว ไม่ต้องโทรไปขออะไรต่างๆ แล้ว เราไม่ใช่ว่าลำบาก เราก็ทำมา เราก็มีกำลังที่จะเลี้ยงได้ แต่เราโทรไปว่าเผื่อจะได้กลับมาตอนนั้น เผื่อเขามีสติกลับมาได้ จะได้มาเป็นครอบครัวกัน แต่ถ้าเขาพูดตัดไปนั้นก็โอเค แล้วหลังจากนั้นไม่เคยติดต่ออีกเลย จนตอนนี้ฉันว่าเขาน่าจะรู้มั้ง ว่าเด็กเนี้ยที่ดังอยู่เป็นใคร เป็นหลานเขา แต่ถ้าติดต่อกลับมาก็คือโอเค เราก็ไม่มีอะไรจะพูด และไม่เคยให้นกขุ้มไปรู้จักยุ่งเกี่ยวกัน เพราะเราก็เลี้ยงของเรามาตามภาษาเรา ไม่ใช่ว่าเด็กดังขึ้นมาแล้วจะไปชุบมือเปิบ จะมาเรียกร้องความเป็นย่าเป็นพ่อแบบเนี้ย ฉันก็ได้ด่าแม่กลับไปสักดอกหนึ่งด้วย วันก่อนฉันยังจำได้ยังด่าแม่พวกเรากลับมาเลย แต่เราก็ตัดไม่อยากจะยุ่งวุ่นวายในเมื่อคุยไม่รู้เรื่องกันนะ หรือว่าเขาอาจจะอยู่ใน 6,300 คนนี้ก็ได้ เราก็เป็นคนไม่ไกลเนี่ย อยู่ที่จังหวัดตรัง แต่ตอนนี้ก็คือเหมือนว่านี่คือธรรมชาติของโลกใบนี้จริงๆ ว่านกขุ้มเกิดมาตอนแรกเนี่ยคือขาดพ่อ เกิดมาท่ามกลางเราเจ็บปวดนะ ฉันเจ็บปวดนะ แต่แม่ฉันไม่เคยพูดไง ฉันก็เชื่อแม่ ฉันก็จะเจ็บปวดในช่วงเวลานั้น พ่ออาจจะเจ็บปวด แต่พ่อเขาคือผู้ชายเขาก็ไม่ร้อง เกิดมาท่ามกลางความเจ็บปวด ความผิดหวังอะไรต่างๆ นานามากมาย แต่นี่คือเป็นธรรมชาติของโลกจริงว่าเด็กสุดท้ายเหมือนธรรมชาติก็ชดเชยบางอย่างมาให้กับนกขุ้ม แล้วก็ชดเชยมาให้มากมากกว่าตอนที่เราเจ็บปวดอีก ก็คือให้พรสวรรค์ ให้ความเฉลียวฉลาด ให้อะไรต่างๆ ในตัวมันมา ก็ชดเชยขึ้นมา แล้วก็กลายเป็นเด็กที่ก็โอเคอะ ครอบครัวก็แฮปปี้ พ่อเฒ่าแม่เฒ่ามันก็แฮปปี้อะ ก็เหมือนเขาได้ชดเชยในสิ่งที่ตอนเด็กๆ มันขาด แล้วก็พวกเราทุกข์ใจผิดหวัง ก็กลายเป็นว่าเราก็ไม่ต้องมีความหนักใจความทุกข์อะไรในการเลี้ยงเด็กคนนี้ เราก็ได้เลี้ยงอย่างมีความสุข มันก็ช่วยเหลือครอบครัว ก็เป็นเสาหลักคนหนึ่ง ก็หารายได้ มีรายได้สามารถ ถึงแม้ว่าแม่เฒ่าเขาก็มีรายได้ของเขาแล้วนะ แต่มันก็มีหาเงินของมันเก็บเอาไว้เรียนหนังสือมันเองได้ เพราะเงินที่มันทำงานทำอะไรได้ แม่เฒ่ามันก็ฝากให้มันนั่นแหละ ไว้เรียนหนังสือวันข้างหน้า ตอนมันประมาณขวบ 2 ขวบ มันมีคนส่งเค้กอะไรมาให้ด้วยนะ จากนครฝากรถตู้มาให้ที่ระโนดอะ ตอนนั้นมันอยู่กับพ่อเฒ่าแม่เฒ่า มันยังอยู่บ้านไม้ไร้ๆ กันอยู่เลยตอนนั้นน่ะ ก็เขายังเป่าเทียนกันในบ้านอยู่ด้วยกันเลยสามคน มี FC ส่งเค้กวันเกิดมาให้จากนคร รู้สึกว่าเป็นร้านทำเบเกอรี่นั่นแหละ เพราะว่าเขาเอ็นดูมัน เพราะหน้าตามันดูมีเอกลักษณ์เลยนะ นั่นแหละ เขาติดตามตั้งแต่สมัยก่อนเป็นฤาษีก่อน มันเป็นฤาษี เอาเป็นว่าคลิปนกขุ้มเนี่ย คนดูมากกว่าคลิปจุรี แต่ชีวิตมันมาเวทนาตอนอีกเรื่อง เอากรรมมันเวรกรรมมันไม่หมด มันมาถูกงูเห่ากัดอีกเธอนกขุ้มอะ ตอนประมาณนั้นประมาณ 3 ขวบมันโดนงูเห่า เรื่องงูเห่าเนี่ยเคยเล่าไปแล้วสองสามครั้งแล้ว